หลายภาคส่วนนะคะก็ได้ร่วมกันจัดการบริจาคโลหิตขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลนี้ เช่นเดียวกันค่ะ ท่านผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 13 เปิดกิจกรรมบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 72 พรรษา พันเอกชูชาตินนทบุตรผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 13 เป็นประธานในพิธีถวายพระพรชัยมงคล และเปิดกิจกรรมบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 โดยบริษัท IQ South East OA อุดรธานีจำกัดได้จัดกิจกรรมนี้เป็นประจำทุกปี ซึ่งในครั้งนี้ค่ะจัดเป็นปีที่ 12 โดยมีส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ บริษัท ห้างร้าน ภาคธุรกิจ และประชาชนจิตอาสาในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
ค่ะโดยโลหิตที่ได้รับการบริจาคนะคะจะนำไปใช้ในการรักษาผู้ป่วย และเป็นการสำรองโลหิตค่ะให้กับกาชาดจังหวัดอุดรธานี เพื่อเก็บไว้ใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องใช้โลหิต โดยในครั้งนี้นะคะมีผู้บริจาคโลหิต 120 คนค่ะได้ปริมาณโลหิต 48,000 ซีซีทั้งนี้กรมทหารราบที่ 13 และหน่วยรองกรมทหารราบที่ 13 ค่ะก็จะยังคงบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องเพื่อให้โรงพยาบาลนะคะมีโลหิตสำรองเพียงพอต่อการรักษาและดูแลผู้ป่วยค่ะซึ่งเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ตามแนวทางจิตอาสารวมถึงเป็นการแสดงให้เห็นถึงการเป็นข้าราชการที่ดีมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดูแลเพื่อนประชาชนในยามทุกข์ยากค่ะ